สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง PAIIMK DEED ค่ะ แล้วก็อยู่กับพิมพ์ดีดนั่นเองค่ะ และครั้งนี้นะคะ ก็อยากจะพามานำเสนอสิ่งที่จะช่วยทำให้บ้านของพิมพ์นะคะ สะอาดขึ้นค่ะ วันนี้นะคะพิมพ์ก็เลยมีนี่เลยค่ะ เครื่องดูดฝุ่น DYNOVA นะคะ รุ่น UniQ Plus ค่ะ ซึ่งเขามาเป็นแบบไร้สายนะคะ และด้วยตัวเครื่องที่มีน้ำหนักเบาเพียงแค่ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัม แถมยังมีหัวดูดต่างๆ มาให้พิมพ์อีกหลายหัวมากๆ ทำให้พิมพ์สะดวกสบายต่อการทำความสะอาดบ้านมากๆเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ของเจ้าเครื่องดูดฝุ่น DYNOVA กันนะคะอ่านะคะ ตัวนี้ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะที่เอาไว้สำหรับต่อหัวต่างๆ ในเครื่องดูดฝุ่นนะคะ ซึ่งตรงจอสีดำนะคะ ก็เวลาเราเสียบชาร์จแล้วนะคะ ก็จะมีจอแสดงผลตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นพวกแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ว่าเวลาเราใช้เป็นลมอ่อนหรือลมแรงนะคะ มันก็จะแสดงอยู่บนหน้าจอนี้เลย ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะที่เราจะใช้ร่วมกันนะคะ ก็คือแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ตัวเล็กๆแบบนี้ที่เราจะต้องนำไปชาร์จนะคะ เราก็จะเสียบตรงนี้ให้เข้าล็อกนะคะ แล้วก็ดันให้มันดังแกรกอ่าโอเค อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่องแบบนี้ ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ด้ามของเขานะคะ ตัวด้ามนะคะก็จะเอาไว้สำหรับต่อเครื่อง ต่อกับเครื่องตัวนี้นะคะ แล้วก็ต่อกับหัวต่างๆนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นหัวหลักๆของเจ้าเครื่องดูดฝุ่น DYNOVA เลยนะคะ ซึ่งเจ้าหัวดูดพื้นใหญ่ตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถดูดได้แม้ในที่มืดค่ะ เพราะว่าเขามีไฟ แอล อี ดี ถึง สี่ ดวงด้วยกันนะคะ บอกเลยว่าพิมพ์ชอบมากๆ ปลื้มกับตรงนี้มากๆเลย เพราะว่าปกติเนี่ย เวลาเราใช้พวกใต้ตู้ ใต้โต๊ะ ใต้เตียง หรือว่าใต้โซฟาเนี้ยค่ะ ปกติมันก็จะมืดใช่ไหมอ่ะ ตัวนี้มันก็จะเห็น มันก็จะมีไฟนะคะ ที่จะส่องเข้าไปทำให้เราเห็นฝุ่นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและหัวดูดพื้นใหญ่นี้นะคะ นอกจากเขาจะดูดฝุ่นได้แล้ว เขายังมีหัวที่มา adapt ใส่กับตัวเครื่อง เพื่อสามารถดูดได้แล้วก็ถูพื้นได้ในตัวเดียวในครั้งเดียวในการดูดนะคะ จบเลยค่ะสะอาด ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแบบนี้เลย วิธีใช้ก็คือเดี๋ยวเราก็จะต้องเติมน้ำเข้าไปตรงแท้งสีดำนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมีเป็นตัวผ้าไมโครไฟเบอร์นะคะ แบบนี้มาให้ วิธีการประกอบนะคะ ก็จะเอาตัวผ้าวางไว้นะคะ แล้วเราก็จะเอา water tank นะคะ วางแปะประกบลงไปแบบนี้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย วิธีประกอบตัวนี้นะคะก็ง่ายมาก เขามีแม่เหล็กอยู่ด้านหลังคุณ เราแค่มาแปะแบบนี้เลยค่ะ กึกจบแล้วอ่ะแต่วิธีใช้นะคะ ซึ่งเวลาตอนที่เราดูดเนี่ย ขอร้องเลยค่ะ พลาดมาแล้วนิดนึง เราจะต้องกดปุ่ม Open ซึ่งปล่อยให้น้ำเขาไหลลงมาที่พื้นเพียง สิบห้า วิ แล้วกดปุ่ม Close ก็คือปิดนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ปิดนะคะ บอกเลยค่ะ น้ำเจิ่งนองค่ะ แค่นั้นเลยอ่ะตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นหัวดูดแบบ two in one นะคะ ซึ่งเวลาเขาใช้นะคะ เขาจะมีปุ่มตรงนี้ให้เราสามารถดึงออกมาได้ มันใช้สองหัวยังไงคือ หัวแรกก็คือตรงนี้นะคะ สามารถดูดได้ตามปกติ ทีนี้ถ้าเกิดบางทีเราไปดูดแบบพวกตามโต๊ะ เราไม่อยากให้ตรงนี้มันไปขูดขีดกับบนโต๊ะนะคะอ่ะเราแค่กดตรงนี้ดึงปั๊บจบตรงนี้นะคะ ตรงแปรงตัวแปรงเนี่ยจะช่วยทำให้ไม่เกิดรอยขีดข่วนอยู่บนโต๊ะนะคะ ซึ่งพิมพ์นะคะก็ได้ลองไปใช้ดูดกับผ้าม่านที่บ้านนะคะ บอกเลยว่าใช้ดีดูดแรงดูดดีมากเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวที่สำคัญที่สุดเหมือนกันก็คือจะเป็นตัวดูดไรฝุ่นตัวนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ใช้สำหรับในการดูดพวกผ้าหรือว่าโซฟานะคะ หรือขนสัตว์ ซึ่งใครที่เลี้ยงสัตว์นะคะ หรือเลี้ยงแมวอย่างเราเราเลี้ยงทั้งสองตัวบอกเลยว่า ตัวเนี้ยเก็บพวกขนแมวและฝุ่นแบบพวกตามผ้าได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวหัวดูดไรฝุ่นนะคะ พอเราต่อกับตัวเครื่องแล้ว แล้วพิมพ์ได้ลองใช้แล้วนะคะ เปิดเป็นแบบลมแรง บอกเลยว่าดูดได้อย่างดีนะคะ และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์กับชีวิตของพิมพ์มากเลยค่ะอ่าตัวนี้นะคะจะเป็นหัวดูดแปรงเรียว เอาไว้ดูดตามซอกที่เข้าไม่ถึงเลย อย่างเช่นที่พิมพ์ได้ลองใช้ไปนะคะ พิมพ์ได้ลองดูดกับซอกประตู มันก็จะเป็นจุดที่บางทีอ่ะไม้กวาดเราอ่ะมันอ่อนเนาะ เวลากวาดอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้แบบสะอาด ตัวเนี้ยค่ะดันดูดและแบบสะอาดกริบเลย ตัวต่อไปนะคะที่เป็นอุปกรณ์เสริมฟังก์ชันน่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นท่ออ่อนค่ะ เอาไว้สำหรับเวลาที่เราดูดฝุ่นในพื้นที่ที่เข้าไม่ถึงอย่างเช่นรถยนต์ แต่พิมพ์ก็ได้สาธิตไปนะคะ ในการที่จะดูดฝุ่นกับม่านแบบมูลี่ ซึ่งบางทีอ่ะถ้าเราใช้ด้ามพวกเนี้ยอ่ะมันมีความยาวก็จริงนะ แต่มันไม่ถนัดนะคะ เราจะต้องแบบคือมูลี่มันมีความแบบเป็นชั้นๆเนาะ เราก็จะต้องใช้ความอ่อนของหัวแปรงนะคะ ในการดูด ซึ่งทำให้ดูดได้แบบว่าง่ายกว่าในการใช้ด้ามตัวนี้นะคะ หลังจากที่เรานะคะได้ลองใช้เครื่องดูดฝุ่นไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำความสะอาดเจ้าเครื่องดูดฝุ่น DYNOVA ของเรานะคะ ก็ง่ายมากๆเลย เพราะว่าเมื่อเราดูดฝุ่นจนเต็มถัง วิธีทิ้งฝุ่นนะคะ เราแค่ทำง่ายๆนะคะ โดยการกดปุ่มสีเขียวตรงนี้เลยค่ะ ฝาเขาก็จะเด้งออกมานะคะ แล้วฝุ่นก็จะร่วง แล้วก็นำถังขยะมารองรับไว้นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ ในการที่เราจะทำความสะอาดอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องกดปุ่มสีเขียวตรงนี้อ่ะเพื่อที่เราจะนำไส้กรองนะคะ ไปทำความสะอาด ซึ่งแนะนำว่าให้ทำความสะอาดบ่อยๆ โดยการนำไปแช่น้ำ หลังจากนั้นพอแช่น้ำเสร็จนะคะ จะต้องผึ่งแดดให้แห้ง ขอแนะนำว่าต้องแห้งสนิทจริงๆนะคะ แล้วค่อยนำกลับมาประกอบใหม่ในการใช้ครั้งถัดไปค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เครื่องนะคะ มีปัญหาหรือมีการชื้นนั่นเอง ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการแนะนำเครื่องดูดฝุ่น DYNOVA UniQ+ Plus นะคะ หวังว่าใครหลายคนคงจะถูกอกถูกใจอย่างแน่นอน เพราะว่าสามารถดูดฝุ่นได้และก็ถูพื้นได้ในครั้งเดียวกันตรงนี้คือเป็นอะไรที่เป็นฟังก์ชันที่แบบว่าชอบมากๆเลยค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเครื่องดูดฝุ่น DYNOVA นะคะ ก็ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สองพัน พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และถ้าเกิดใครนะคะอยากหาซื้อตามๆนะคะ ก็ไปตามกันได้เลยค่ะที่ SHOPEE LAZADA NOCNOC และก็ยังมีเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท DYNOVA ออนไลน์ช็อป ดอท คอม นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าหาซื้อได้ง่ายมากๆเลย ใครที่เล่น SHOPEE หรือ LAZADA อยู่แล้วนะคะ กดซื้อได้เพียงหนึ่งนาที คุณก็จะได้เครื่องดูดฝุ่นดีๆมาใช้ที่บ้านเลยค่ะ ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเจ้าเครื่องดูดฝุ่น DYNOVA UniQ+ นะคะ ยังไงก็สำหรับคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้พิมพ์นะคะ รีวิวเป็นสินค้าชิ้นไหนนะคะ ก็อย่าลืมพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยค่ะสำหรับวันนี้พิมพ์ดีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็จะรีบไปดูดฝุ่นก่อนละค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย